ขณะภาวนากำหนดนิมิตอยู่ก็เห็นดวงกลมใสสว่าง ลอยนิ่งขึ้นมาตรงศูนย์กลางกาย เห็นชัดเจนแจ่มแจ้ง ทั้งลืมตาหลับตาอยู่สองสามวัน จึงได้บอกอุบาสิกาผู้เป็นครู อุบาสิกาทองสุขจึงสอนให้มองเข้ากลางดวงกลมใสสว่างนั้น จะเห็นตัวเอง เมื่อคุณยายอาจารย์มองตามก็เห็นตัวเองชัดใสอยู่ ท่านผู้เป็นครูจึงสอนต่อไป ให้มองดูกายทิพย์กายพรหม กายอรูปพรหม ทั้งหยาบและละเอียดที่ซ้อนกันอยู่ข้างในเป็นชั้นๆเข้าไป แล้วจึงให้มองดูกายธรรมโคตภู ท่านเกิดความคิดมาว่า เราได้เห็นธรรมะแค่นี้ ยังทำให้ใจสบายถึงเพียงนี้ แม้นใครจะเอาทองคำมาให้มีน้ำหนักเท่าตัวเรา แล้วขอซื้อเอาธรรมะไป ไม่ให้เราเห็นอีกเราก็ไม่ยอม เรารู้แล้วว่าไม่มีอะไรช่วยได้ มีอยู่ทางเดียวคือธรรมะนี่เอง คุณยายอาจารย์เกิดความรักธรรมะขึ้นมาจับใจ เมื่อได้ปฏิบัติธรรมถึงขั้นนี้ คุณยายอาจารย์ก็ระลึกถึงพ่ออีกตามเคย จึงบอกอุบาสิกาทองสุข อุบาสิกาทองสุขจึงแนะนำอุปเทศ ให้เข้าสมาบัติด้วยวิชาธรรมกาย เมื่อจิตละเอียดดีแล้วก็ทำใจให้หยุดให้นิ่งเฉย ให้กายทุกกายซ้อนอยู่ในองค์ธรรมกาย แล้วอธิษฐานจิตขอพบพ่อ พอเข้าธรรมกายถูกส่วน รู้สึกว่า กายเบาลอยล่องสงบอยู่ณที่เวิ้งว้าง เป็นทะเลเพลิงที่กำลังลุกโชติช่วง ชั่วครู่หนึ่งไฟที่กำลังโหมอย่างร้อนแรงก็ค่อยๆมอดลง ขณะเดียวกัน รัศมีของธรรมกายเปล่งสว่างจ้า เห็นสภาพต่างๆได้อย่างชัดเจน ปรากฏเห็นภาพของสิ่งมีชีวิตมากมายรูปร่างต่างๆกัน บ้างก็เป็นสัตว์บ้างก็เป็นคน บ้างก็ตัวเป็นคนหัวเป็นสัตว์ บ้างก็หัวเป็นคนตัวเป็นสัตว์ บ้างก็อยู่ในเครื่องทัณฑ์ทรมาน เห็นพ่อแล้วรูปร่างหน้าตาของพ่อไม่เปลี่ยนแปลงเลยแต่พ่อดูซูบผอมใบหน้าหมองคล้ำเหมือนคนที่กำลังมีทุกข์ เมื่อพ่อเห็นลูกสาวก็วิ่งมาเกาะที่เข่าทั้งคู่ พ่อกำลังมีทุกข์ พ่อตกนรกเพราะเมื่อมีชีวิตอยู่พ่อดื่มสุรามาก นอกจากนั้น พ่อได้เคยฆ่าสัตว์ ออกไปท้องนาก็จับกบกุ้งหอยปูปลาอยู่เป็นประจำ บางครั้งก็เชือดไก่ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารเลี้ยงชีพ ไม่ได้เอาไปค้าขายที่ไหน ถึงวันพระพ่อก็ไปทำบุญ คิดว่าบาปคงจะหายไป แต่ได้มาเห็นแล้ว บาปของพ่อยังอยู่ พ่อกำลังถูกทรมานชดใช้บาป พ่อบอกว่า เมื่อใกล้จะละโลกพ่อเห็นนิมิตที่เคยทำบาป จิตจึงกระวนกระวายและเกาะอยู่กับนิมิตนั้น จึงถูกนำมาที่นี่ พ่อวิงวอนขอความช่วยเหลือน้ำตานองหน้า คุณยายอาจารย์สงสารพ่อเหลือเกิน ไม่รู้จะช่วยพ่อได้อย่างไร เปรียบเสมือนพ่อกำลังจะจมน้ำ ตัวเองก็ว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยพ่อไม่ได้จึงร้องไห้ออกมา จนอุบาสิกาทองสุขถามขึ้น ก็บอกไปตรงๆว่า พ่อกำลังตกนรกเพราะดื่มสุรา อยากจะช่วยพ่อให้พ้นทุกข์ แต่ก็จนปัญญา อุบาสิกาทองสุขแนะขณะยังอยู่ในสมาธิ ให้อธิษฐานเรียกบุญบารมี ที่ได้บรรลุถึงธรรม อาราธนาธรรมกายช่วยพ่อ คุณยายอาจารย์จึงอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า ตั้งใจปฏิบัติธรรม โดยเอาตัวเสี่ยงชีวิตนี้เพื่อต้องการบรรลุธรรม จะได้มาช่วยพ่อ บัดนี้ข้าพเจ้าบรรลุธรรมแล้ว ขออานุภาพพระธรรมกายจงบันดาลช่วยพ่อให้พ้นทุกข์ ด้วยบารมีของข้าพเจ้าเถิด พอขาดคำก็ได้ยินเสียงพระธรรมกายกังวานก้อง บอกให้พ่อรับศีล พ่อยกมือพนม สมาทานศีลจนจบแล้ว พระธรรมกายก็ให้พ่อระลึกถึงบุญที่เคยทำไว้ ขณะที่เป็นมนุษย์ด้วยอานุภาพของพระธรรมกาย และบุญของพ่อที่เคยทำตามประสาชาวบ้านนอก ทันใดนั้นกายของพ่อเบาและลอยสูงขึ้นสูงขึ้น ติดตามธรรมกายของคุณยายอาจารย์ ผ่านสวรรค์ชั้นต่างๆ พ่อทำบุญไว้ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน พ่อไปได้ถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานหลังเล็กเก่าคร่ำคร่าไม่สุขใสงดงาม เหมือนวิมานของเทพองค์อื่นๆ พระธรรมกายบอกพ่อว่า วิมานที่ไม่สุขใสเป็นเพราะขณะที่พ่อเป็นคน วัดก็เข้าเหล้าก็กินบุญก็ทำ กรรมก็สร้าง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อเอามาทำบุญ พระธรรมกายสอนให้พ่อภาวนา สัมมาอรหัง ดูกายของพ่อผ่องใสขึ้นมาก ต่างกับขณะอยู่ในนรกกายของพ่ออยู่ในสภาพทิพย์ อยู่วิมานชั้นดาวดึงส์ ความเป็นทุกข์ที่อยากจะรู้ว่าพ่ออยู่ที่ไหน พ่ออยู่อย่างไรก็หมดสิ้นไปแล้ว การได้ช่วยพ่อก็เหมือนขอขมาโทษ ได้เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง คนในโลกเมื่อเกิดมาก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ที่สุดก็ต้องตาย จะเอาอะไรติดตัวไปไม่ได้เลย แม้แต่สังขารร่างกายเราก็ทับถมสลายไปในดิน สมบัติต่างๆของมนุษย์เหมือนของขอยืม ไม่ใช่ของเรา เพราะตายไปแล้วเอาติดตัวไปไม่ได้ สิ่งที่จะเอาติดตัวไปได้และเห็นได้ชัดด้วยตาธรรมกาย คือบุญและบาป เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าปลงได้ถึงขั้นนี้ จะเห็นว่าไม่มีอะไรดีกว่า การกระทำให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ การขจัดทุกข์ให้หมดสิ้นไปอย่างสิ้นเชิง ก็มีทางเดียวคือ ถือเพศพรหมจรรย์ ขอบวชเพื่อรักษาศีลให้บริสุทธิ์ สร้างสมทางบุญเอาติดตัวไปให้ได้มากๆ การเข้าวัด คนในโลกทั่วไปเห็นกันว่า เป็นเรื่องของคนแก่คนเฒ่า แต่คุณยายอาจารย์เห็นว่า อายุ ยี่สิบเก้า ปีของท่าน สมควรแล้วที่จะสละฆราวาสวิสัย เมื่อได้เห็นธรรมะแล้ว ความเด็ดเดี่ยวเกิดขึ้นในใจว่า จะต้องออกจากบ้านโดยเด็ดขาด จะไม่ยอมให้มีอะไรมายับยั้ง จึงได้ปรึกษากับอุบาสิกาทองสุข ด้วยความช่วยเหลือของอุบาสิกาผู้เป็นครู จึงได้ลาคุณนายเจ้าของบ้านในวันพฤหัสบดี ตอนบ่ายวันนั้น เมื่อหลวงปู่วัดปากน้ำออกสอนธรรมะ อุบาสิกาทองสุขได้พาคุณยายอาจารย์เข้ากราบฝากตัว หลวงปู่พูดทักคำแรกว่า มาช้าไป แล้วให้ส่งตัวเข้าในสถานที่ค้นวิชาชั้นสูงทันที โดยไม่ต้องผ่านการทดสอบปฏิบัติธรรมเหมือนคนอื่นๆ คืนนั้น อุบาสิกาทองสุขจึงโกนผมให้ รุ่งเช้าก็ได้เปลี่ยนเพศเป็นอุบาสิกา เมื่อเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ การเรียนธรรมะขั้นสูงก็เริ่มง่ายขึ้น หลวงปู่สอนให้รู้จักขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด อินทรีย์ยี่สิบสอง อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาทธรรมสิบสอง ด้วยเหตุที่ไม่รู้หนังสือ จึงต้องอาศัยความรู้ที่เกิดจากการเห็นเท่านั้น ยิ่งทำยิ่งรู้ ยิ่งดูยิ่งเห็น ในที่สุดวิชาธรรมกายก็แตกฉานสุดจะประมาณ หลวงปู่ถามเกี่ยวกับธรรมะเป็นตอบได้ทุกข้อ ท่านถึงกับออกปากชมว่า ลูกจานนี่หนึ่งไม่มีสอง คำชมของหลวงปู่กล่าวในที่ประชุม จึงเป็นความภูมิใจอย่างเหลือล้น คุณยายอาจารย์เล่าถึงความสนุกสนานในการเรียนวิชาธรรมกายขั้นสูงจากหลวงปู่ล้วนแต่เป็นความรู้ที่น่ามหัศจรรย์ซึ่งไม่สามารถเล่าสู่กันฟังเป็นที่เปิดเผยได้ โดยอย่างไม่ถึงเวลาอันสมควร มีอยู่หลายเรื่องที่คุณยายอาจารย์เล่าแล้ว พวกเราลูกศิษย์ตื่นเต้นกันมาก เช่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงปู่ช่วยประเทศชาติศาสนาอย่างเต็มที่ด้วยวิชาธรรมกาย ในขณะนั้น หลวงปู่มีศิษย์ที่เชี่ยวชาญวิชาธรรมกายเป็นพระภิกษุประมาณสามสิบรูป เป็นอุบาสิกาประมาณจำนวนเท่ากัน หลวงปู่รู้การมาโจมตีของเครื่องบินข้าศึก ด้วยอำนาจทางสมาธิจิต แล้วให้ศิษย์ธรรมกายทั้งหมดของท่าน ช่วยกันปัดลูกระเบิดลงทะเลบ้าง แม่น้ำบ้าง ปาฏิหาริย์ซ่อนประเทศ ซ่อนเมือง ซ่อนจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ บางตาให้เห็นเมืองเป็นป่า ให้มองเห็นที่รกร้างไม่มีคนเป็นเมือง หลวงปู่คุมการทำงานนี้ด้วยตนเองทั้งวันทั้งคืน ด้วยอำนาจทางสมาธิจิตอันแรงกล้าของศิษย์ธรรมกาย จึงเป็นที่เล่าลือกันในสมัยนั้นว่า ชาวบ้านมองเห็นด้วยในตาว่า ตอนเรือบินข้าศึกมาทิ้งระเบิด มีแม่ชีวัดปากน้ำ เหาะขึ้นไปปัดลูกระเบิด และไม่ใช่มีผู้เห็นเพียงคนเดียวหรือว่าสองคน แต่ได้พากันเห็นเป็นจำนวนมาก หนังสือพิมพ์เอาไปลงข่าวอยู่หลายครั้ง คุณยายอาจารย์ได้รับการอบรมธรรมะจากหลวงปู่มากพอสมควร หลวงปู่ก็ขอร้องให้ช่วยสอนธรรมะแก่ผู้อื่น ท่านว่าถ้าไม่สอนแล้วจะไปนั่งนิพพานองค์เดียว ในใจก็คิดว่า องค์เดียวก็องค์เดียว คนไม่รู้หนังสือจะไปสอนใครได้ ถ้าเขาไล่ปัญหาธรรมะเกี่ยวกับปริยัติ คงจะต้องติดขัด อีกประการหนึ่ง ธรรมะเป็นของละเอียดลึกซึ้ง ละเอียดรู้ตามได้ยาก เห็นได้ยาก ไม่ใช่วิสัยของการนึกคิดคาดคะเนเอา เป็นเรื่องที่ต้องรู้ต้องเห็นด้วยตาของตนเอง จึงจะเข้าใจ กระนั้นด้วยความที่ไม่เคยผิดระเบียบวินัย กับความเคารพในครูอาจารย์ แม้ในตอนนั้นจะไม่เต็มใจสอนนัก แต่เมื่อหลวงปู่ออกคำสั่ง ก็รับไปปฏิบัติด้วยความเคารพครูอาจารย์ และเคร่งครัดในวินัย ท่านปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอไม่มีด่างพร้อยตลอดสามสิบปีเศษ นับเป็นลักษณะพิเศษประการที่หก และไม่ใช่เรื่องการเคร่งครัดตรงต่อระเบียบวินัยเท่านั้น แม้แต่เวลา ท่านก็ตรงต่อเวลาจนราวกับว่า ท่านเป็นนาฬิกาเสียเอง ถึงเวลาใดทำอะไร จะปฏิบัติตรงสม่ำเสมอไม่ผิดพลาด ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ถึงจะเจ็บไข้ก็ไม่ยอมแพ้ ปฏิบัติหน้าที่ไปทั้งไม่สบายอย่างนั้น ถ้าเป็นมากลุกไม่ไหว ก็นอนออกคำสั่งไม่มีย่อท้อ การสั่งสอนอบรมศิษย์ ท่านทำด้วยความเมตตา แม้ตนเองจะไม่มีลูก แต่จากการอบรมนั้น แสดงความหวังดีเสียยิ่งกว่าศิษย์ทุกคนเป็นลูก บิดามารดาของชาวโลก ถึงจะห่วงใยบุตรธิดามากเท่าใด ก็ห่วงกันได้เพียงชีวิตเดียวนี้ แต่คุณยายอาจารย์ห่วงลูกศิษย์นั้น ห่วงทั้งชาติปัจจุบันและอนาคตชาติต่อๆไป ท่านจะเน้นและกระตุ้นให้ศิษย์ทุกคน ฝักใฝ่ในการทำความดีอย่างไม่มีที่หยุดที่พอ ให้พยายามละกิเลส โดยชี้แจงอย่างละเอียดละออ ซึ่งบางครั้งชาวโลกจะเห็นเป็นของธรรมดา แต่ท่านเอามาแจกแจงจนเราซาบซึ้งใจว่า นั่นแหละเป็นกิเลสอย่างละเอียดทีเดียว ความมหัศจรรย์ที่น่าคิดอีกประการคือ คุณยายอาจารย์ไม่มีความรู้ทางโลกเลย เดือนหนึ่งปีหนึ่งจะออกนอกที่พักแทบนับครั้งได้ แต่ถ้าศิษย์คนใดมีปัญหา ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว หรือว่าเรื่องราชการ ซึ่งบางครั้ง ผู้เป็นเจ้าของเรื่องหาทางออกไม่ได้ ถ้ากราบเรียนปรึกษาท่าน จะไม่มีใครผิดหวังจากคำแนะนำนั้นสักครั้งเดียว จะต้องได้รับผลสำเร็จอย่างมหัศจรรย์ทุกคราว แต่เดิมด้วยคิดว่า ตนเองไม่มีความรู้ทางหนังสือ การสอนผู้อื่นคงลำบาก เพราะความรู้ที่มีอยู่ ได้จากภาคปฏิบัติล้วนๆ จึงไม่คิดจะสอนใคร ครั้นรำลึกถึงคำสั่งครั้งสุดท้ายของหลวงปู่ ที่ให้ไว้ว่า ให้ช่วยกันเผยแผ่วิชาธรรมกายของพระพุทธองค์ คุณยายอาจารย์จึงต้องรับหน้าที่อบรมสั่งสอนผู้ใฝ่ธรรมตลอดมาเมื่อตอนที่คุณยายอาจารย์พบกับหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งขณะนั้นยังเป็นนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบ หลวงพ่อมาขอคุณยายอาจารย์บวช คุณยายอาจารย์ก็บอกว่าให้ไปเรียนมาให้จบปริญญาเสียก่อน แล้วจะบวชให้ หลวงพ่อธรรมชโยซึ่งตอนนั้นคือนายชัยบูรณ์สุทธิผล ก็ไปสอบเข้าเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ ก็เพียรมานั่งธรรมะปฏิบัติธรรมกับคุณยายอาจารย์สม่ำเสมอ คุณยายอาจารย์เห็นว่า เป็นคนเอาจริง จึงได้เมตตาสั่งสอนธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้งให้ ซึ่งต่อมาก็ได้ผ่านลูกศิษย์ลูกหามาปฏิบัติธรรมกับคุณยายอาจารย์อีกมากมาย และหนึ่งในนั้นคือ นายเผด็จผ่องสวัสดิ์ ปัจจุบันคือ พระภาวนาวิริยคุณ หลวงพ่อทัตตชีโว ต่อมาเมื่อหลวงพ่อธรรมชโยบวชอุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านก็ปรารถนาจะขยายวิชาธรรมกายให้กว้างขวางออกไป ด้วยบุญบันดาล คุณหญิงประหยัดแพทยพงศาวิสุทธาธิบดี ก็ยกที่ดินให้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ อยู่ที่ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี คุณยายอาจารย์เล่าให้ฟังว่า คุณยายอาจารย์จะมีถุงกระดาษสีน้ำตาลเก่าๆอยู่ใบหนึ่ง เวลาที่ใครๆถวายปัจจัยไว้ใช้ส่วนตัว คุณยายอาจารย์จะเก็บสะสมไว้ในถุงใบนี้ เมื่อตัดสินใจสร้างวัด คุณยายอาจารย์ก็เทปัจจัยในถุงใบนี้ออกจนหมด นับดูปรากฏว่ามีเงินอยู่ สามพันสองร้อย บาท คุณยายอาจารย์ถวายเงินจำนวนนั้นทั้งหมดเพื่อเป็นทุนสร้างวัด ใจท่านยิ่งใหญ่ปานนั้น ท่านทำบุญเต็มกำลัง ดังที่ท่านสอนให้พวกเราทำเสมอ และยังให้กำลังใจลูกศิษย์อีกว่า การจะสร้างคนให้มีระเบียบวินัย อยู่ในศีลในธรรม เป็นคนดียอมสละอุทิศชีวิตให้พระพุทธศาสนาสักคนหนึ่งนั้น มีเงินร้อยล้านก็ไม่แน่จะสร้างได้ แต่นี่ยายมีคนดีๆอยู่ตรงหน้าถึงสิบเอ็ดคน เท่ากับยายมีเงินทุนเป็นพันล้าน ยายมั่นใจว่า จะต้องสร้างวัดได้สำเร็จ ในเวลาทำงานหนัก คุณยายอาจารย์สังเกตแล้วเห็นว่า ทำงานหยาบกันมาก ใจชักจะคลายความละเอียดลง คุณยายอาจารย์ก็จะบอกว่า มานั่งสมาธิเอาความละเอียดกันก่อนนะ หรือไม่ก็ วันนี้อย่าเพิ่งประชุมเลยนะ มาช่วยกันจัดดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้ากันดีกว่า การนุ่มนวล ด้วยเทคนิคเฉพาะตัวของคุณยายอาจารย์นี้ กิจการงานทั้งหลาย ก็ลุล่วงไปด้วยดี วัดพระธรรมกายสร้างสำเร็จได้ ก็เพราะคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนั่นเอง แต่กว่าจะมาเป็นวัดพระธรรมกายที่เราได้เห็นได้มาทำบุญ ได้มาปฏิบัติธรรมกันอยู่ในทุกวันนี้ คุณยายอาจารย์ต้องทำงานหนักสุดชีวิต ผู้ที่เป็นศูนย์รวมแห่งความสำเร็จ และความรู้สึกนึกคิดของคณะทำงาน ก็คือคุณยายอาจารย์ คุณยายอาจารย์จะเป็นทั้งผู้ให้กำลังใจ เป็นผู้คอยคัดท้ายนาวาของคณะผู้ทำงาน ให้อยู่บนเส้นทางบุญ คุณยายอาจารย์จะใช้บุญเป็นที่ตั้ง เมื่อเห็นว่าจะออกนอกทางบุญ ท่านก็จะตะล่อมจิตตะล่อมใจของทุกคน ให้อยู่ในบุญ และก้มหน้าก้มตาสร้างวัดเพื่อเอาบุญ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพื่อให้ชาวโลกได้รู้จักการสร้างบุญ และการเข้าถึงพระธรรมกายกันต่อไป ชีวิตของคุณยายอาจารย์ จึงเป็นที่พึ่งแก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายตลอดกาลนาน ชีวิตอันยิ่งใหญ่ จิตใจอันงดงามของคุณยาย ซ้อนอยู่ภายใน ผู้มีวิถีชีวิตที่สันโดษ เรียบง่าย ในร่างกายที่บอบบาง ในแววตาที่สุกสว่างเปี่ยมด้วยพลังแห่งนักสู้ผู้ไม่รู้จักคำว่าท้อ และแม้นว่าคุณยายอาจารย์จะไม่รู้หนังสือเลย แต่คุณยายอาจารย์รู้จักตนเอง รู้จักทุกสิ่งจากธรรมะ ซึ่งเป็นของจริง ด้วยปัญญาอันสว่างไสวของคุณยายอาจารย์ วัดพระธรรมกายอันสง่างาม จึงได้ปรากฏบนแผ่นดินนี้ พร้อมกับการสร้างวัด คุณยายอาจารย์ยังได้อบรมคุณธรรมแก่ศิษย์ทั้งหลาย ให้เป็นผู้มีกาย วาจา ใจ สะอาดบริสุทธิ์ มุ่งสู่มรรคผลนิพพาน บัดนี้ แม้นว่าคุณยายอาจารย์ได้ละสังขารแล้ว และได้จัดพิธีจุดไฟแก้วสลายร่างของท่านอย่างสมเกียรติ โดยมีเจ้าคณะ พระสังฆาธิการสามหมื่นกว่าวัด จำนวนพระภิกษุสามเณรกว่าหนึ่งแสนรูป และสาธุชนจำนวนกว่าสองแสนคน จากทั้งในและต่างประเทศ เดินทางมาร่วมพิธี เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ผ่านมา แต่คุณธรรมความดีและคุณูปการของคุณยายอาจารย์ที่มีต่อชาวโลก ยังคงอยู่คู่โลกต่อไป ตราบนานเท่านาน
คืนวันนี้ ฟ้านั้นมี ความหมายกว่าทุกวัน โลกและเมฆสดสวยด้วยแสงจันทร์ เพราะดวงจันทร์โชนแสงเปล่งรัศมี ดวงจันทร์ ไม่เคยหวั่น ต่อการทำหน้าที่ ไม่ย่อท้อแม้อ่อนล้า เต็มที่ ยังทำหน้าที่ขับความมืดต่อไป เห็นจันทร์ ค่ำคืนนั้นเธอจำได้ไหม กลางเดือนสิบโนนมีท่านผู้ใด ทุ่มเทสุดใจ ค้นธรรมกายขึ้นมา จากวันนั้น คุณยายจันทร์ท่านสืบทอดเจตนา สร้างอารามสร้างคนดีทำรงวิชา เพื่อให้ชาวโลกาได้มีสุขสันต์ ต่อจากนี้ต้องทุ่มชีวิตเช่นเดียวกับท่าน เมื่อนภาสวัยด้วยแสงจันทร์ ในใจเรานั้นให้สว่างด้วยแสงธรรม เห็นจันทร์ ค่ำคืนนั้นเธอจำได้ไหม กลางเดือนสิบโนนมีท่านผู้ใด ทุ่มเทสุดใจ ค้นธรรมกายขึ้นมา จากวันนั้น คุณยายจันทร์ท่านสืบทอดเจตนา สร้างอารามสร้างคนดีทำรงวิชา เพื่อให้ชาวโลกาได้มีสุขสันต์ ต่อจากนี้ต้องทุ่มชีวิตเช่นเดียวกับท่าน เมื่อนภาสวัยด้วยแสงจันทร์ ในใจเรานั้นให้สว่างด้วยแสงธรรม และให้เป็นเช่นคุณยายจันทร์
และให้เป็น เช่นคุณยายจันทร์
และให้เป็น เช่นคุณยายจันทร์ เช่นคุณยายจันทร์